เดินแล้วนี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการมา Live ครั้งแรกนะครับของผมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ย จะทำคลิปสั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราย้อนไปดูในไทม์ไลน์นะครับก็จะเห็นว่าเป็นคลิปสั้นนะครับ ก็ไม่มีการสวัสดี เพราะว่าอะไร เพราะว่ากฎของการทำคลิปสั้นเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะไม่สวัสดีนะครับก็คือการที่เราพูดไปเลย หมายถึงพูดเนื้อหาที่กระชับนะครับ ที่เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็พูดจบตรงนั้นเลยนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้สวัสดี อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายครั้งแรกเลยนะครับ ก็ดีใจมากที่ได้มาสวัสดีนะครับ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นและเขินนะครับ วันนี้ Live ครั้งแรกในชีวิตต้องทำอย่างไรก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการที่เราเนี่ยได้ทำสิ่งใหม่ ได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆนะครับ ที่เราไม่เคยทำนะครับ การที่เราทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้กับชีวิตของคุณได้เลยนะครับ Live นี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเริ่มทำสิ่งใหม่นะครับ ว่าเราจะทำยังไง สมมุติว่าคุณเนี่ยอยากจะเริ่มต้นนะครับทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำอะไรที่มันยากทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะครับ ซึ่งครั้งนี้เหมือนกันนะครับ การที่ผมมา Live ครั้งนี้ก็คือการ Live ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งผมก็ไม่เคยทำเลยนะครับ และนี่ก็คือครั้งแรกจะบอกว่าผมตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างเกร็งและประหม่านะครับ มากๆจริงๆนะครับ ก็คือกว่าจะเตรียม Live เนี่ยตอนนี้ก็คือว่าประมาณ 3 วันเนอะใช่ไหมคิมหัน ก็คือเตรียมกันประมาณหลายวันเหมือนกันนะครับ กว่าที่จะมา Live ได้ในวันนี้นะครับ จะกดปุ่มนะครับ การกลัวปุ่มนะครับ เป็นโรคแบบว่าจะกดปุ่มแล้วก็ไม่กล้ากดนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นกับผมมาแล้วนะครับ ในชีวิตตอนนี้คือไม่กล้ากดปุ่ม Live นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มเลยนะครับ ก็คือการได้เราได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมโป้งนครปฐมนะครับ หรือสุคนธวงศ์วิว by โป้งนั่นเองนะครับ สุคนธวงศ์วิวนครปฐม by โป้งนะครับ เป็นคนดูแลเพจนะครับ เป็นเจ้าของเพจนี้นะครับ เป็นเพจทำเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ เป็นการทำบ้านขายนะครับ ใน ให้คนเข้ามาซื้อบ้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นการให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับโครงการบ้านเพื่อที่จะขายบ้านออกไปนะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือน โดนอะไรนะ โดนให้มา
โดนบังคับมา
<laughs> ไม่ใช่โดนบังคับสิ ก็คือเป็นการแบบว่าเหมือนแบบบอกให้เราเนี่ยได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ได้ทำสิ่งใหม่ๆทำเป็นการหวังดีมากกว่านะครับ เป็นการแบบว่าอยากให้เราได้มีทักษะใหม่ๆนะครับ ตอนนี้เรา Live กันทั้งหมด สองช่องทางครับ ก็คือแอปดำแล้วก็แอปฟ้านะครับ ก็สวัสดีแอปดำด้วยนะครับ แล้วก็แอปฟ้านะครับจะ Live ใน YouTube ด้วย แต่พอดีว่า จะ Live ในแอปแดงด้วย แต่พอดีว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงนะครับ หากใคร จะกรุณานะครับ ช่วยไปกดติดตามในแอปแดงให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกครับ ก็คือเราสังเกตไหมว่าการที่อย่างสมมุติว่า คนที่ทำโฆษณาภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาต้องมีเนื้อหานะครับต้องมีการจัดเตรียมข้อมูลนะครับเนื้อหาและต้องมีการจัดแสงเซตฉากนะครับแล้วก็ต้องมีการซ้อมพูดด้วยนะครับว่าเขาจะพูดยังไงเหมือนซ้อมบทอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีทีมงานมีอุปกรณ์ด้านเทคนิคนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหลายขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากนะครับไหนจะต้องมาทำการตลาดนะครับทำการโปรโมทอีกซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเนี่ยผมไลฟ์เองทำเองทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำทั้งหมดเลยนะครับที่คุณเห็นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเลยครับจำลองมาเล็กๆนะครับเหมือนเป็นการไลฟ์หนึ่งไลฟ์เนี่ยนะครับก็ต้องมีทั้งหมดที่พูดไปนะครับทั้งเนื้อหาทั้งข้อมูลนะครับทั้งอุปกรณ์นะครับทั้งด้านเทคนิคนะครับก็มีทั้งหมดเลยซึ่งจริงๆบางคนอาจจะมองว่ามันง่ายบางคนโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับคือตั้งโทรศัพท์แล้วก็ไลฟ์ได้เลยนะครับแล้วก็กดถ่ายคลิปหรือทำอะไรก็ได้ครับที่เขาทำเนี่ยเขาสามารถที่จะกดและทำได้เลยนะครับแต่บางคนมันไม่ได้ง่ายอย่างผมเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าติดเรื่องของต้องดูดีต้อง perfect ต้องแบบว่ามีเนื้อหาที่ดีนะครับที่ทุกคนเนี่ย เห็นแล้วแบบ อันนี้พูดดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าที่จะลงมือทำนะครับก็เป็นที่มาของการมาไลฟ์ครั้งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแรกเลยนะครับ ก็คือการจะไลฟ์ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวโดยการเตรียมอุปกรณ์ครับเตรียมเทคนิคนะครับด้านเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมาเชื่อมต่อกันตอนนี้เราก็ไลฟ์ผ่านแอป Prism นะครับไลฟ์ผ่าน Prism นะครับซึ่งสามารถทำให้มันสามารถไลฟ์ไปได้ในหลายๆช่องทางนะครับในแอปเดียวนะครับไม่ได้มาโปรโมท Prism นะแค่บอกเฉยๆนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือการเตรียมอุปกรณ์การทำอะไรที่เราไม่ถนัดนะครับฝึกใช้อุปกรณ์นะครับครั้งแรกเลยแล้วก็อันที่2ก็เป็นเรื่องของการเตรียมข้อมูลหรือเนื้อหานะครับการเตรียมข้อมูลเนื้อหาก็คือประสบการณ์ชีวิตเราเนี่ยมันโคตรสำคัญเลยนะครับประสบการณ์ชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยไม่ว่าเราจะทำสิ่งไหนมานะครับอย่างบางคนที่เขาเล่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอะไรอะ storytelling นะครับก็จะเล่าได้นะครับแบบสบายๆเลยเพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาหรือว่าเอามาเป็นเรื่องเล่านะครับให้คนสามารถซึมซับในเรื่องราวเหล่านั้นได้นะครับกับอันที่3อันนี้โคตรสำคัญสำหรับผมคือข้อนี้ครับเรื่องการเตรียมใจครับการเตรียมใจการเดินก้าวข้ามผ่านความกลัวนะครับการที่เราจะทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่กล้านะครับเคล็ดลับของมันเลยก็คือการที่เรากลัวการที่เราไม่กล้าทำในสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในชีวิตนะครับคือกลัวเท่ากับคุณต้องทำเลยครับทำเดี๋ยวนั้นเลยนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยไม่กล้านะครับน้องจะกดปุ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกดหลายครั้งนะครับผ่านมาประมาณ3วันนะครับก็ยังไม่ได้ไลฟ์จนวันนี้โอเคลุยเลยทำเลย มันก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถออกมาไลฟ์ได้นะครับซึ่งเป็นไลฟ์ครั้งแรกในชีวิตจริงๆแล้วผมก็เกรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะประหม่าด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับสิ่งต่างๆได้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยเหมือนไม่กล้าทำในสิ่งไหนนะครับเราก็ลงมือครับทำมันเลยครับคุณสามารถที่จะเอาเทคนิคนี้นะครับไปใช้กับชีวิตได้เลยนะครับการที่เรากลัวในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับการก้าวข้ามผ่านความกลัวครับคือการทำเลยครับลุยมาเลยทำมาเลยนะครับทุกคนนะครับเริ่มต้น มาจากศูนย์นะครับไม่เป็นเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับหน้าที่การงานหรือการที่คุณจะเดินก้าวข้ามผ่านในการจะทำอะไรยากๆเนี่ยก็คือคุณลุยมาเลยครับทำมาเลยครับผมเป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะครับ
คุณโหระใหม่บอกว่าพูดเก่งมากเลยครับ
ใครอ่ะ
ผู้ติดตามเพิ่งมาติดตามใหม่เลยชื่อคุณโหระใหม่ใจดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับผมมีอะไรบ้างครับผมก็คือผมขายบ้านนะครับอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือจะเต็มแล้วนะครับเหลือแค่ประมาณ2หลังนะครับแล้วก็มีบ้านมือ2นะครับหากใครเข้ามานะครับสนใจอยากจะซื้อบ้านอยากได้บ้านมือ1หรือบ้านมือ2นะครับเราดูแลเรื่องสินเชื่อนะครับเราดูแลให้เกี่ยวกับ คือที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เข้ามากู้กับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีใครที่ไม่ผ่านก็คือผ่านทุกเคสนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าคือผ่านทุกเคสนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจครับให้เราวางแผนนะครับในเรื่องของการยื่นสินเชื่อบ้านนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วตอนนี้เราก็มีคลาสนะครับออนไลน์นะครับก็คือคลาสคนอสังหาทำออนไลน์ปิดการขายด้วยตัวคนเดียวนะครับหากใครสนใจจะเรียนรู้ด้านการทำสื่อนะครับการทำภาพแบบพรีเมียมนะครับทำภาพที่จะ เอาไปลงในการโปรโมทขายนะครับก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็มาเรียนคลาสนี้ได้เลยนะครับทักทีมงานเข้ามาได้เลยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอีบุ๊กนะครับเจ้าของโครงการขายบ้านตัวคนเดียวด้วยออนไลน์นะครับคุณสามารถที่จะมีอีบุ๊กเล่มนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปศึกษาเอาไปดูนะครับซึ่งอีบุ๊กเนี่ยก็คืออะไรนะครับก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับแต่เป็นหนังสือที่สามารถเปิดได้ในโทรศัพท์มือถือเลยคุณสามารถดูได้จากในโทรศัพท์มือถือเลยนะครับซึ่งเลื่อนดูนะครับสามารถคลิกแล้วก็ไปดูวิดีโอได้ด้วยนะครับเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็มีเนื้อหาต่างๆนะครับให้คุณคลิกเข้าไปสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะขายบ้านยังไงนะครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับในการที่เราจะสร้างตัวตนในการที่เราจะทำคลิปทำสื่อนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะถนัดนะครับในการทำคลิปสั้นเลยนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะครับก็มีอีบุ๊กนะครับมีอีบุ๊กแล้วก็มีเรื่องของคลาสออนไลน์นะครับแล้วก็มีบ้านใครสนใจบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ฝากไว้ตามนี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะเริ่มทำสิ่งใหม่จะเริ่มทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะครับให้เราลุยเลยครับเดินก้าวข้ามผ่านความกลัวครับไม่มีใครนะครับที่จะไม่มีอุปสรรคไม่มีใครที่จะกังวลนะครับเราจะไปทำสิ่งนี้เราอาจจะไม่กล้าทำนะครับสมองเรานะครับก็จะบอกเราว่าหาเรื่องนะครับให้เราเนี่ยจะไม่ทำในสิ่งนั้นนะครับในสิ่งที่มันยากนะครับฉะนั้นเราต้องลุยเลยทำเลยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสำหรับรายแรกในชีวิตของผมนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับวันหลังถ้ามีเรื่องราวดีๆหรือข้อมูลอะไรก็จะเอามาฝากกันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ